ก็สวัสดีครับอยู่กับผมนายกระเบื้องเหมือนเคยเนาะ เออ เนื่องจาก part ที่แล้ว part ที่แล้ว part ที่เท่าไหร่ part ที่หนึ่ง <laughs> ตอนที่สี่ part ที่หนึ่งผมจะหลง part ละ อ่า ARK ก็ได้ไอเดียขึ้นมาไอเดียไปวางยาเบื่อหนู หลังจากที่ทำอาหารได้ก็เลยเอาไปวางยาเบื่อหนูซะเลย แหมตอนนั้นยังด่ายังว่าเคตอนเลยอุ้ยทำไมสอนอาหารให้ง่ายจังว่าแล้วมันมันกากอย่างนี้นี่เอง สุดท้ายตัวเองก็ใช้ประโยชน์จากอาหารที่ทำได้เนาะครับก็มาติดตามในเรื่องกันต่อเลยเนาะ Ark the Legend ตอนที่สี่ วิวาทกับปีศาจหนู part ที่สอง อืม เอาละไหนขอดูหน่อยว่าได้อะไรมาบ้าง ARK ที่จัดการพวกหนูนับร้อยตัวอย่างเสร็จสิ้น เขาตรวจสอบสิ่งของที่ปีศาจหนู drop แต่ทว่าสีหน้าของเขาได้แปลเปลี่ยนเป็นผิดหวังอย่างรวดเร็ว ปีศาจหนูที่เขานั้นอุตส่าห์ฆ่าได้ หลังจากที่หลบหนีจนตายไปหลายครั้ง มันกลับไม่ได้ drop item ที่ดีดังที่เขาคาดหวังไว้ มันมีแค่เพียงแผ่นหนังที่ค่อนข้างจะหนาและดาบผุๆพังๆเท่านั้น ติ้ง หนังหนูหมีสีดำ วงเล็บวัตถุดิบ หนังของปีศาจหนูที่คอยควบคุมหนูจำนวนมหาศาลอยู่ภายในถ้ำลึกลับ มันแข็งแกร่งพอที่จะสกัดกั้นการโจมตีของดาบด้วยความเหมาะสม อีกทั้งยังสามารถต้านทานความหนาวเหน็บได้เป็นอย่างดีเยี่ยม ด้วยสภาพนี้ยังไม่อาจจะใช้งานได้ แต่ถ้าหากผ่านกระบวนการอย่างเหมาะสมแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะสามารถนำไปสร้างชุดเกราะที่มีคุณภาพดีได้ตัวหนึ่ง อืม ชุดเกราะดูเหมือนว่าเจ้านี่มันยังจะมีประโยชน์เหมือนกันนะนี่ ติ้ง ดาบผุกร่อน ประเภท ดาบมือเดียว พลังโจมตี หนึ่งถึงสี่ ค่าความทนทาน ยี่สิบ สแลช ยี่สิบ น้ำหนัก สิบห้า ข้อจำกัดในการใช้ไม่มี เป็นดาบของใครสักคนที่ปีศาจหนูกินเข้าไป มันผุกร่อนจนไม่อาจจะหาสภาพเดิมได้ ยากที่จะหาพลังโจมตีจากดาบเล่มนี้ได้ เฮ้ย ดูเหมือนนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ ARK ส่ายศีรษะพลางคอตก กระทั่งว่าดาบขึ้นสนิมยังมีพลังโจมตี ห้าถึงแปด หน่วย แต่ว่าดาบที่ผุกร่อนนี่กลับเลวร้ายซะยิ่งกว่า แต่มันก็เร็วเกินไปที่จะผิดหวัง ที่แห่งนี้ ARK ยังคงมีสมบัติประจำ dungeon ที่ปีศาจหนูคอยคุ้มกันอยู่ ด้วยความหวังเป็นอย่างยิ่ง ARK พลันมุ่งหน้าไปถึงด้านหลังถ้ำ แต่แล้วกระทั่งว่าเขาไปจนสุดทาง เขาก็ยังไม่อาจจะพบเห็นไอเทมใดที่มีค่า อะไรกัน นี่มันอะไรกัน เอาจริงเหรอเนี่ย ARK พึมพำด้วยสีหน้าปั้นยาก จากนั้นในขณะที่เขาเตรียมหันหลังกลับ บางสิ่งพลันโดนเท้าของเขา เขามองต่ำลงไปจนพบกับกระดานชนวนอยู่มุมหนึ่ง เมื่อเขาหยิบมันขึ้นมาดู หน้าต่างของข้อมูลจึงปรากฏขึ้นมา ติ้ง ท่านได้รับกระดานชนวนลึกลับ หน้าต่างของภารกิจก็ได้เด้งปรากฏขึ้นมา จึ๊ดจึ๊ดความลับแห่งกระดานชนวนลึกลับ ท่านได้รับกระดานชนวนจากปีศาจหนูที่คุ้มกันภายในถ้ำ ภายในกระดานชนวนนี้มีความลับที่ซ่อนอยู่ พื้นผิวของมันปกคลุมเอาไว้ด้วยอักษรที่ประหลาด ดูเหมือนว่านี่จะเป็นสิ่งที่ผู้ตายตรงปากทางเข้าถ้ำกำลังค้นหา มันยังคงเป็นเรื่องที่ดีหากนำสิ่งนี้ไปส่งมอบให้กับผู้ที่ต้องการมัน ระดับความยากภารกิจ F นี่มันไอเทมภารกิจ มันจะเชื่อมโยงไปถึงภารกิจอื่นๆเหรอ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริง นี่ก็คงไม่ใช่เรื่องที่แย่นัก ภารกิจนี้ที่จะเชื่อมโยงไปถึงภารกิจต้นตอได้ ภารกิจจะเชื่อมเข้าหากันจนเกิดเป็นภารกิจหลัก แน่นอนว่ามันจะต้องใช้ทั้งความพยายามและเวลา หลายครั้งที่ผู้คนสามารถทำภารกิจเหล่านี้ได้สำเร็จ ท้ายที่สุดจะได้รับไอเทมระดับที่สูงล้ำ มันยังเร็วเกินไปที่เขาจะละทิ้งความหวังที่จะได้ร่ำรวยโดยเร็ว ตัดฉากนะครับ จะจะจะเจ้าพูดว่ายังไงนะ นี่เจ้าบอกว่าจัดการปีศาจหนูนั่นไปแล้วจริงหรือ เคลตันเผยความประหลาดใจพลางหันมามองที่ ARK ARK พยักหน้ารับอย่างหนักแน่น พร้อมทั้งแสดงแผ่นหนังที่เขาได้รับมา อืม ถ้าหากว่าเป็นหนังที่ผืนใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่านั่นย่อมต้องเป็นของปีศาจหนู ช่างน่าประทับใจยิ่งนัก ติ้ง ท่านได้จัดการปีศาจหนู ภารกิจเสร็จสิ้น ด้วยเสียงแสดงความยินดีเขาที่เขาแทบไม่เคยได้ยินมานาน ภารกิจในตอนนี้ก็จบลงแล้ว ติ้ง เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น เลเวลของเขาเพิ่มขึ้นถึงสองเลเวลในคราวเดียว ตอนนี้เลเวลของเขาพุ่งขึ้นไปจนถึง สิบสาม ในเมื่อเขาสามารถจัดการภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผู้เล่นที่เลเวลสิบ ของรางวัลของมันนั้นแน่นอนว่าต้องเป็นจำนวนที่มากมาย ไม่เพียงเท่านั้น รางวัลที่เคตันมอบให้กับเขาคือ สิบ เหรียญทอง และบอกให้เขาไปหาฮันเซน เมื่อฮันเซนพบเห็น ARK เขาพลันพุ่งกายเข้ามาแสดงความยินดี นี่ข้าได้ยินแล้วนะ ความสำเร็จของเจ้านั้นยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ในเมื่อเจ้าสามารถยืนหยัดต่อกรกับปีศาจหนูและจัดการมันลงได้ ข้าก็สามารถที่จะเรียกเจ้าได้ว่าเป็นปรมาจารย์หนูได้แล้ว ติ้ง ท่านได้รับฉายาจากหัวหน้าหมู่บ้านฮารัน ฮันเซน ฉายาก็คือ ปรมาจารย์หนู ท่านได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรับมือกับหนู ยามที่ต่อสู้กับหนูพลังโจมตีของท่านจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหน้าหนูโอกาสที่จะสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพราะว่าท่านได้กลายมาเป็นปรมาจารย์การต่อสู้กับหนูแล้ว โอกาสที่จะหลบเลี่ยงได้จึงเพิ่มขึ้นไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับฉายาที่ทำให้ได้รับค่าโบนัสสถานะเพิ่มขึ้นทั้งหมด หนึ่ง หน่วย ค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย หน่วย สำหรับปรมาจารย์หนู ทักษะจิตวิญญาณแห่งแมวเพิ่มขึ้นเป็นระดับกลาง จิตวิญญาณแห่งแมว วงเล็บ ขั้นกลาง เรียกใช้งาน เสียงคำรามของแมวและดวงตาที่ทองวูบจะทำให้กระหายโลหิตยิ่งขึ้น ส่งผลให้หนูและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่นๆ คล้ายคลึงกัน จะต้องสั่นเทิ้มไปด้วยความกลัว ผลการเอินอัมพาตนานหนึ่งนานหนึ่งนาที พลังโจมตี พลังป้องกัน และขวัญกำลังใจในการต่อสู้จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บ มีผลกับหนูทุกตัว และมีผลครึ่งเดียวกับมอนสเตอร์ที่มีขนาดเล็ก มานาเรียกใช้ หนึ่งร้อย โบนัสเสริมเหล่านี้มันดีมากจนแทบทำเอา ARK แทบจะเป็นลมได้เลย ก็ดี ทำภารกิจเสร็จสิ้นได้ด้วยวิธีการธรรมดา กับผู้เล่นอื่นต้องมีเลเวลอย่างน้อยถึง สิบห้า แต่ว่านี่ผู้เล่นเลเวล สิบ ก็กลับสามารถจัดการภารกิจได้ด้วยตัวเอง เขาจึงยิ่งได้รับรางวัลที่มากขึ้น อีกทั้งยังมีภารกิจอื่นที่เกี่ยวพันต่อเนื่องขึ้นไปอีก นี่นับเป็นโอกาสที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว <laughs> ถ้างั้นเราก็ต้องไปขอบคุณอันเดียวกับบูมาแทนละสิ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ถูกอันเดียวกับบูมาหลอกใช้แล้วล่ะก็ ARK ก็คงจะไม่ตัดสินใจที่จะสังหารหนูกว่า สามร้อย ภารกิจเหล่านั้น ต้องขอขอบคุณความพยายามในการต่อสู้ฟื้นฟูค่าสถานะที่สูญเสียไป โอกาสเช่นนี้ถึงได้หลุดลอยเข้ามาหาเขา แน่นอนเขาไม่ได้คิดจะไปขอบคุณทั้งสองคนนั้นอย่างแท้จริงหรอก การจะได้รับโอกาสเช่นนี้มาส่งผลให้ ARK กลับกลายเป็นคนโหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้น ความปรารถนาที่จะล้างแค้นต่อคนเหล่านั้นยังคงไม่เจือจางลงไป อ่า รับนี่ไปสิ อะไรครับนั่น คุณยายโจเฮนสันที่เจ้าช่วยไปดูแลอยู่บ่อยครั้ง เพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แต่ก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิตลง คุณยายได้หลงเหลือมรดกเอาไว้อยู่เล็กน้อย ข้านะรับฝากมา เพราะว่าคุณยายอยากจะมอบมันให้แก่เจ้า นี่สมควรจะมีราวสามสิบเหรียญทองเห็นจะได้นะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเพียงแค่ เอ็น พี ซี แต่การได้ยินว่าคนที่เขาเคยดูแลได้เสียชีวิตไปแล้วนั้น มันคงยังทำให้หนักอึ้งอยู่ในหัวใจ แน่นอน แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่ ARK ก็ไม่คิดที่จะปฏิเสธข้อเสนอเรื่องของเงินทอง มันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะช่วยเติมเต็มความปรารถนาที่คุณยายหลงเหลือเอาไว้ จะยังไงก็แล้วแต่ ด้วยสิ่งนี้ ARK ได้รับโบนัสค่าสถานะมาถึง สิบสอง หน่วยแล้ว ด้วยเลเวลเพียงแค่ สิบสาม เลเวลของเพียงเท่านี้ของเขา รางวัลที่สมควรได้จะเป็นเหรียญทองแดงเท่านั้น แต่ว่าเขากลับได้รับเงินมาจำนวนหนึ่ง หลังจาก ARK เก็บเงินใส่กระเป๋า กระดานชนวนนั่นกลับกลายเป็นคำถามค้างคาอยู่ภายในใจ เออ คุณตาครับ เคยได้ยินท่านไวเขานามว่าฮาวเวิร์ดสเตนไหมครับ โอ้ แน่นอน ท่านไวเขาฮาวเวิร์ดสเตนไม่ใช่ใครเสียอื่น นอกจากเจ้าเมืองแจ็คสันที่ปกครองพื้นที่แถบนี้ แต่ว่าทำไมถึงถามเขาขึ้นมาล่ะ เออ ไม่มีอะไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ ฮึ ง่ายชะมัด นี่เราได้รับข้อมูลของภารกิจต่อไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คงต้องไปเตรียมตัวออกเดินทาง ด้วยรอยยิ้มกว้าง ARK ไปหาช่างตีเหล็ก จากนั้นเขาจึงกางแผ่นหนังของปีศาจหนูออกมา พร้อมกับร้องขอให้สร้างชุดเกราะหนังขึ้น อีกทั้งเขายังได้ฝากดาบผุกร่อนเพื่อซ่อมแซม นี่ก็เพราะว่าเขายังคงหาดาบอะไรมาทดแทนดาบเครื่องสนิมที่พังไปแล้วไม่ได้ หลังจากฝากไอเทมให้ทางนั้นจัดการ การผ่านการรอไปอีกวัน เขาจึงกลับมารับเอาชุดเกราะและดาบที่ผ่านการซ่อมแซม เรียบร้อยแล้ว ด้วยการตรวจสอบไอเทม เขาพบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผลพลอยได้จากความผิดหวังของเขาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ช่างตีเหล็กกล่าวด้วยสีหน้าที่ภาคภูมิ ฮึม ในเมื่อเจ้ามาขอให้ข้าทำ ข้าจึงลงมืออย่างสุดความสามารถ ติ้ง เกราะหนังหนูหมีสีดำ วงเล็บ ยกระดับ ประเภท เกราะหนัง พลังป้องกัน สี่สิบ ค่าความทนทาน เก้าสิบ สแลช เก้าสิบ น้ำหนัก ยี่สิบ ข้อจำกัดในการใช้ ไม่มี ชุดเกราะที่สร้างมาจากหนังของปีศาจหนูที่คอยควบคุมถ้ำลึกลับ มันยืดหยุ่นอย่างเหนือล้ำ อีกทั้งมันยังแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง ด้วยขนที่ยาวของมันทำให้พลังป้องกันนั้นสูงมาก ความสามารถในการป้องกันความหนาวนับได้ว่าโดดเด่นยิ่งนัก สำหรับนักเดินทางในช่วงฤดูหนาว นี่นับได้ว่าเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุด ออปชั่น ค่าความคล่องตัวบวกสอง ต้านทานค่าความหนาวเย็นบวกยี่สิบ ดาบคมประกายวงเล็บยกระดับ ประเภท ดาบมือเดียว พลังโจมตี แปดถึงสิบสอง ค่าความทนทาน ยี่สิบ สแลช ยี่สิบ น้ำหนัก สิบห้า ข้อจำกัดในการใช้ ไม่มี ดาบที่สร้างขึ้นจากเศษซากของดาบผุกร่อนที่เหลือส่วนคมเอาไว้ แม้ว่าค่าความทนทานจะลดลงเพราะส่วนคมที่บาง แต่เพราะความคมนั้นไม่ได้เป็นรองดาบใด ง่ายต่อการใช้งานเพราะน้ำหนักที่เบา สำหรับผู้เล่นใหม่ นับได้ว่านี่เป็นดาบที่ดีเสียยิ่งกว่าดาบยาวทั่วๆไป ออปชั่น เพิ่มความเร็วในการโจมตีบวกห้า เป็นที่แน่นอนแล้วว่าพวกมันร้ายกาจยิ่งกว่าชุดเกราะหนังและดาบยาวชั้นดีที่ช่างตีเหล็กได้จัดวางเอาไว้ในร้าน แต่ทว่าไอเทมเหล่านั้นทำอะไรอื่นไม่ได้ นอกจากเอาไว้เพียงจัดการแสดง ถ้าหากพิจารณาจากจำนวนเหรียญทองที่ต้องจ่ายไปแล้ว ไม่ว่าจะอยากประหยัดมากแค่ไหน อย่างน้อยช่วงเลเวล ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยังไงท้ายที่สุดแล้วก็ต้องทำการซื้อไอเทมประดับเหล่านั้นมา กลับกัน ARK กลับได้รับอุปกรณ์สวมใส่ที่ผ่านการยกระดับพร้อมกับออปชั่นเสริมด้วยเลเวลที่มีเพียงแค่ สิบสาม นี่นับได้ว่าเขาเป็นคนมีฐานะอย่างแท้จริง อีกทั้งเขายังเป็นผู้ที่ได้รับมรดกจากคุณยายโจแฮนสัน รวมถึงเงินที่เขาได้รับมาจากการหารายได้พิเศษจากการซ่อมอุปกรณ์สวมใส่ให้กับผู้เล่นอื่นอีก เพียงแค่ ยี่สิบห้า วันในหมู่บ้านฮารัน เขากลับมีเหรียญทองมากถึง หกสิบ เหรียญแล้ว หากเทียบกันกับช่วงเริ่มเล่น เขานับว่าก้าวหน้าได้เร็วมาก ARK พยายามพูดคุยกับทุกคนภายในหมู่บ้านฮารัน เขาคิดว่ามันจะต้องมีภารกิจลับอื่นๆซ่อนอยู่อีก แต่ทว่ากลับไม่มี เอ็น พี ซี คนใดที่ให้เบาะแสเกี่ยวกับภารกิจเลย แม้ว่าเขาจะถามไปหลายครั้งก็ตาม ในกรณีเช่นนี้ มันก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องรั้งอยู่ภายแต่ในหมู่บ้านเริ่มต้นอีกต่อไป ARK จัดแจงตนเองอย่างรวดเร็วพร้อมกับมุ่งหน้าไปยังปราสาทแจ็คสัน เพื่อไปพบกับไวเคาท์ฮาวเวิร์ดสเตน ก็จบลงไปแล้วนะครับ สรุปในตอนนี้ก็คือ ARK ก็ไปส่งภารกิจแล้ว level up เป็นเลเวล สิบสาม เนาะ แล้วก็เอาไอไอเทม drop กับดาบไปซ่อม แล้วก็ได้รับชุดเกราะกับดาบมาใหม่ แล้วก็คุณยายที่เขาเคยไปดูแลก็ตาย แล้วก็ได้ มรดกของคุณยายมา ทั้งทั้งที่ไอ quest ทั่วๆไปอย่างเงี้ย มันก็น่าจะได้แค่หลักหลักเหรียญ เหรียญทองแดง เหรียญเงิน อ่ะเต็มที่ก็เหรียญเงินเลเวล สิบสาม แต่ว่าเขาได้เงินมาเยอะเลยเนาะ เพราะว่าเขามีค่าความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ที่สูงเป็นพิเศษ ก็ครับ จบลงเพียงเท่านี้ก็ไปต่อกัน part อื่นเลย